สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวเซรั่มลดเลือนริ้วรอยให้ชมกันนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่เขาออกมาใหม่ล่าสุดแล้วทรายเนี่ยได้มาทดลองใช้ก่อนโดยใช้ต่อเนื่องมาแล้ว 3 สัปดาห์นะคะ บอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ว้าวมากทุกคน นี่ก็คือผลลัพธ์ของทางเราเนี่ยนะคะ จะเห็นเลยว่าบริเวณร่องมันดูมีความตื้นขึ้นตัวเส้นเนี่ยมันมีความจางลงจริงนะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่า 3 สัปดาห์ทำได้ขนาดนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้าง Amazing มากนะ แล้วหลายคนเห็นผลอาจจะรู้สึกว่าผลขนาดนี้ราคาเซรั่มจะไปขนาดไหน ราคาบอกเลยว่าจับต้องได้แล้วก็น่ารักมากนะคะ อยู่ที่พันต้นๆเท่านั้นค่ะ ดังนั้นใครที่กำลังกังวลเรื่องริ้วรอยอยู่นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด เรามาทำความรู้จักกับเซรั่มขวดนี้กันค่ะ นี่ก็คือเซรั่มที่จะมารีวิวให้ชมกันค่ะ L'Oreal Revitalift Pro-Retinol Serum เป็นเซรั่มสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ ที่สามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยแบบเห็นผลชัดและวัดได้จริงๆค่ะสำหรับแบรนด์ L'Oreal เนี่ยเราก็คุ้นกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเขาขึ้นชื่อมากๆนะคะ ในเรื่องของนวัตกรรมการดูแลผิวและบอกเลยว่า L'Oreal เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกนะคะ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าค่ะ และเซรั่มขวดนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะ เป็นเซรั่มที่ผ่านการค้นคว้าวิจัยมากว่า 30 ปี โดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังค่ะ เซรั่มขวดนี้อยู่ในไลน์ของ Revitalift แน่นอนว่าคุณสมบัติช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ แต่ว่าสูตรใหม่อย่างนี้ก็คือประสิทธิภาพเนี่ยล้ำไปยิ่งกว่าค่ะ คือเขาสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยแบบเห็นผลลัพธ์ชัดและวัดได้เส้นต่อเส้นที่ 8 จุดสำคัญบนหน้าเรานะคะ 8 จุดก็จะมีนี่เลยค่ะ หน้าผากหว่างคิ้วร่องแก้มมุมปากนะคะ ใต้ตาหางตาบริเวณแก้มแล้วก็ลำคอของเราค่ะ ซึ่งการที่เขากล้าเคลมแรงว่าเห็นผลขนาดนี้เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบในคลินิกแล้วนะคะว่าสามารถลดเลือนริ้วรอยได้จริงค่ะ ความแตกต่างของเซรั่มขวดนี้กับผลิตภัณฑ์ที่มีเรตินอลทั่วไปในท้องตลาดนะคะ ก็คือเซรั่มขวดนี้มีทั้งโปรเรตินอลและ Anti Wrinkle Essence รวมกันถึง 4% นะคะ คือใส่มาให้แบบเข้มข้นเลยค่ะ ซึ่ง 2 ส่วนผสมนี้นะคะ เขาจะทำงานร่วมกันด้วยการไปส่งเสริมประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยแบบครบวงจรค่ะ คือทั้งเข้าไปกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและป้องกันการเสื่อมของคอลลาเจนในชั้นผิวของเรา ดังนั้นจึงเป็นทั้งการบำรุงลดเลือนแล้วก็ป้องกันการเกิดริ้วรอยไปพร้อมๆกันค่ะ มาทำความรู้จักกับส่วนผสมหลักกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือเรตินอลหรือว่าวิตามิน A ค่ะ ชื่อน่าจะคุ้นกันดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นส่วนผสมนางเอกค่ะ ที่พบได้เยอะมากตามผลิตภัณฑ์กลุ่มลดเลือนริ้วรอยนะคะ เพราะว่าสารเรตินอลอะค่ะ เป็นสารที่มีการใช้งานมายาวนานและผ่านการวิจัยทดลองเยอะมากนะคะ ว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยได้จริงค่ะ เพราะว่าตัวเรตินอลเนี่ยนอกจากจะไปกระตุ้นให้ผิวเรานะคะ เกิดการผลัดเซลล์ผิวเก่าแล้ว ยังกระตุ้นให้ผิวเนี่ยเกิดการซ่อมสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วย จึงทำให้ริ้วรอยของเราอะค่ะดูจางลงได้จริงนะคะ แต่ว่าการใช้งานเรตินอลเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ เพราะว่าตัวเขาอาจจะทำให้ผิวเราเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ แต่บอกเลยว่าในเซรั่มขวดนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็น Pro Retinol ค่ะ ตัว Pro Retinol นะคะก็คืออนุพันธ์ของเรตินอลค่ะ ในส่วนผสมจะใช้ชื่อเป็น Retinyl Palmitate นะคะ ซึ่งส่วนผสมนี้ของทางแบรนด์เขาผ่านการทดลองและวิจัยกันมาแล้วว่า มีประสิทธิภาพสูงนะคะ มีความคงตัวที่ดี และที่สำคัญคืออ่อนโยนต่อผิวมากกว่าการใช้เรตินอลเพียวๆค่ะ ดังนั้นเซรั่มขวดนี้เราจึงสามารถทาได้ทุกวันเช้าและเย็นได้เลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเรตินอลอะค่ะ ก็ควรจะทากันแดดปกป้องผิวจากแสงแดดทุกวันนะคะ และอีกหนึ่งข้อสำคัญก็คือ ถ้าเราเป็นผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์มีน้อง ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารกลุ่มเรตินอลนะคะ และอีกหนึ่งส่วนผสมก็คือ Anti Wrinkle Essence ค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมเฉพาะของ L'Oreal นะคะที่จะประกอบไปด้วยสารหลายอย่างค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ Pro-Xylane ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นส่วนผสมสิทธิบัตรที่พัฒนามาโดยบริษัท L'Oreal ค่ะ โดยเขาจะให้คุณสมบัติทั้งการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ใส่มาเข้มข้นที่สุดในส่วนผสมนะคะ เป็น Active Ingredient ที่ใส่มาสูงสุดอันดับหนึ่งเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบน่าคาดหวังผลมากๆนะคะ ตัวต่อมาค่ะคือ Centella Asiatica Extract หรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ก็อยู่ลำดับแบบว่าถัดมาจากตัวโปรไซเลนเนี่ยแหละค่ะ สารตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองผิว ซึ่งใส่ว่าเป็นข้อดีมาก คืออย่างแรกเนี่ยเขาใช้ตัวโปรเรตินอลที่มันไม่ระคายเคืองผิวแล้ว แต่ยังใส่สารที่ช่วยลดการระคายเคืองเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ และตัวสารสกัดใบบัวบกเนี่ยยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการกระตุ้นให้ผิวเราสังเคราะห์คอลลาเจนได้มากขึ้นด้วย จึงทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความแน่นกระชับนะคะ และตัวที่ 3 ค่ะคือ Hyaluronic Acid นะคะ ตัวนี้ก็คือสารอุ้มน้ำที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นอิ่มฟูค่ะ และสารตัวที่ 4 นะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มของสารค่ะที่ชื่อว่า Dermalift Technology นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการลดเลือนริ้วรอยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของตัวเปปไทด์นะคะ Hydrolyzed Soy Protein แล้วก็ส่วนผสมของยีสต์ค่ะ และอันนี้คือข้อมูลที่อยากให้เพิ่มเติมไว้นะคะ ในเซรั่มขวดนี้ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนกับ mineral oil นะคะ แต่จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่เขาใส่มาเพื่อเป็นตัวทำละลาย แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆเบาๆอะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะเรื่องอาการแพ้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล ถ้าใครรู้ตัวเองว่าผิวค่อนข้างระคายเคืองแพ้ง่ายก็แนะนำว่าลองทา test ที่จุดอื่นก่อนแล้วค่อยใช้ที่หน้าก็ได้เพื่อความสบายใจค่ะ มาดูลักษณะเนื้อผลิตภัณฑ์กันค่ะ ขวดของเขาเป็นหัวปั๊มแบบทึบแสงนะคะ ก็จะช่วยป้องกันความเสื่อมจากแสงแดดและอากาศได้ดีค่ะ กดออกมา 1 ปั๊มให้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจะเห็นว่ากดออกมาปุ๊บเนื้อเหลวลงมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่า texture ของเขาเบาผิวมากๆเลยนะคะ จะเห็นว่านี่ใช้รูปให้ดู ลูบสักประมาณเนี่ยค่ะ 2-3 ครั้งนะคะ ก็จะซึมผิวไปแทบจะหมดแล้วนะคะ แล้ว texture ที่เหลือบนผิวอะค่ะ ไม่เหนอะหนะแต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วก็นี่ไม่ทิ้งความมันเงานะคะ แต่จะทำให้ผิวเนี่ยดูมีความชุ่มมากขึ้น ดังนั้นเราสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ ทาก่อนลงเมคอัพก็ได้ไม่ได้ทำให้เมคอัพของเราเนี่ยขึ้นคราบหรือว่าทำให้หน้าเรามันง่ายค่ะ กลิ่นของเขานะคะ จะเป็นกลิ่นแบบแต่ว่ามันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ คืออ่อนมากอะเอาจริงๆถ้าไม่ได้ทักตอนแรกว่าส่วนผสมมันมีน้ำหอมนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นน้ำหอมเขาชัดขนาดนั้นนะคะสำหรับวิธีการใช้ไซมี trick ส่วนตัวที่ลองเองแล้ว work มากอยากจะมาแชร์กันโดยเฉพาะใครที่ผิวแห้งเหมือนกันนะคะ คนผิวแห้งก็จะรู้เนาะว่าผิวเนี่ยมันเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเราจะใช้ 2 ขวดนี้คู่กันค่ะ นี่ก็คือตัว 1.5% Hyaluronic Acid นะคะ เป็นเซรั่มไฮยาที่เข้มข้นที่สุดในท้องตลาดบ้านเราแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ใน line Revitalift เช่นเดียวกันค่ะ ขวดนี้จะช่วยเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยผิวของเรามีความใสนะคะ ดังนั้นเมื่อใช้คู่กันมันจะเป๊ะเวอร์มากก็คือให้ผิวทั้งอิ่มฟูชุ่มชื้นยาวนาน แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ซึ่งเวลาใช้เนี่ยไซจะลงตัวเซรั่มไฮยาอันเนี้ยเป็น pre serum ไปก่อนเพื่อเตรียมผิวเราให้มีความชุ่มชื้นนะคะ ก็จะใช้การ tap tap ลงไปเบาๆเหมือนน้ำตบอะค่ะ จากนั้นนะคะก็จะลงตามด้วยตัว Pro Retinol Serum นะคะ โดยจะกระจายให้ทั่ว 2 ฝ่ามือแล้วก็ลูบลงไปบริเวณแก้มก่อนนะคะ เพราะบริเวณแก้มเนี่ยเป็นจุดที่ผิวแห้งง่ายนะคะ เราก็จะลูบลงไปโดยลูบลักษณะยกขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วที่เหลือค่อยไปลงบริเวณ T-zone จากนั้นกดมาเพิ่มอีกนิดนึง ลูบบริเวณตรงคอของเราด้วยนะคะ เมื่อลงเซรั่มเรียบร้อยแล้วอย่าลืมทาครีมตามนะคะ เพื่อให้สารบำรุงเนี่ยสามารถเก็บล็อกอยู่ในผิวได้ตลอดวัน และที่สำคัญตอนกลางวันห้ามลืมทากันแดดด้วยนะคะ ในเรื่องของผลลัพธ์การใช้ L'Oreal Revitalift Pro-Retinol Serum ขวดนี้เปิดให้ดูกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าร่องแก้มของเรามันดูตื้นขึ้นจริงนะคะ แล้ว texture ผิวโดยรวมเมื่อใช้ต่อเนื่องมาจะรู้สึกว่าเขามีความเรียบเนียนมีความ smooth มากขึ้นนะคะ ซึ่งใครที่แต่งหน้าเนี่ยจะยิ่งสังเกตได้ง่ายนะคะ จะรู้สึกว่าเราแต่งหน้าแล้วมันเกลี่ยได้ง่าย มันติดทน แล้วก็ไม่ค่อย crack ไม่ค่อยตกร่องผิวระหว่างวันนะคะ แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงเทียบให้ดูแค่ร่องแก้ม จุดอื่นไม่มีริ้วรอยเลยเหรอ อันนี้สารภาพตามตรงเลยจ้าว่าอายุ 30 กว่าขนาดนี้ก็ผ่านการโบท็อกซ์มาบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ทรายไม่เคยฟิลเลอร์ไม่เคยโบท็อกซ์ใดๆนะคะ ก็เลยนำมาวัดผลการใช้สกินแคร์ให้ดูกันค่ะ ซึ่งต่อให้เราจะเป็นสายเข้าคลินิก หรือว่าเป็นสายที่แบบอุ้ยไม่เอาฉันไม่ฉีดนะคะทรายก็แนะนำว่าการดูแลผิวด้วยสกินแคร์ก็ยังคงเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ มันคือขั้นตอนที่ช่วย maintain ผิวเราอะให้มีคุณภาพดีแบบนี้ไปได้นานๆนะซึ่งการใช้สกินแคร์จะเห็นผลได้ดีมากเลยนะคะ เมื่อเราเริ่มใช้ตั้งแต่เนิ่นๆ คือขวดนี้เขาเรียกว่าเป็นเซรั่มลดเลือนริ้วรอยเนาะ แต่เราไม่ต้องรอให้มีริ้วรอยแล้วค่อยมาใช้นะคะ สามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆแล้วค่ะ ค่อยๆบำรุงเขามาเรื่อยๆ แล้วพอ 30 กว่านะคะ มันจะเห็นผลจริงๆว่าคุณภาพผิวเราเนี่ยดูดีกว่าเพื่อนค่ะ เอาเป็นว่าเซรั่มขวดนี้นะคะ จัดว่าเป็น item ถูกและดีได้เลยค่ะ เมื่อเทียบกับส่วนผสมคุณสมบัติแล้วก็ราคานะคะ ราคาคือดีงามค่ะ ขวดนี้ 30 ml อยู่ที่ 1,299 บาทนะคะ หาซื้อง่ายมากค่ะ มีที่ร้าน Watsons แล้วก็ Watson ออนไลน์นะคะ หรือว่าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็เข้าไปได้เลยค่ะ ที่ L'Oreal Official Store ที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ บอกเลยค่ะว่าเขามีจัดโปรของแถมและส่วนลดมาเรื่อยๆ ก็ลองเช็คราคากันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย